วันวาเลนไทน์นี้เราคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้อยู่กับแฟนนะคะ Wander Warehouse เลยออกแบบลายแถมฟรี Distance Can't Stop Us นะคะสำหรับใครที่ต้องอยู่ไกลแฟนกัน แต่แค่จะบอกว่าระยะทางคือห้ามพวกเราไว้ไม่ได้จริงไหมคะ ก็ในคลิปนี้เราจะสอนปักแบบละเอียดเลยนะคะ ให้มือใหม่ฝึกตามกันได้ ลายปักนี้เราแถมฟรีกับชุดปักนะคะ ใครสนใจติดตามท้ายคลิปได้เลยค่ะ ครั้งนี้เราจะเลือกปักลงบนถุงผ้าดิบกันนะคะ แล้วก็นี่คือแพทเทิร์นของเรานะคะ เราจะเริ่มจากการลอกลายนะคะ โดยการเอาแพทเทิร์นใส่ไปในถุงผ้าเลยนะคะ ในตำแหน่งที่ต้องการ สังเกตว่าเราจะมองเห็นลายทะลุผ่านเนื้อผ้านะคะ แล้วก็เพียงใช้ปากกาล่องหนนะคะ ร่างลายตามที่เราเห็นได้เลยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใครใช้ผ้าแบบอื่นอย่างเช่นถุงผ้าแคนวาสที่มีความหนาอย่าลืมใช้กระดาษคาร์บอนนะคะ ต่อมานะคะเราใส่สะดึงนะคะ เราใช้เป็นสะดึง ห้า นิ้วนะคะ วิธีการก็คือเราเอาสะดึงวงข้างในนะคะ ถอดออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปในถุงผ้า เล็งตำแหน่งให้ลายอยู่ตรงกลางสะดึงนะคะ แล้วก็เอาสะดึงตัวนอกครอบไปข้างนอกนะคะ แล้วก็ไขสะดึงให้ตึง เพียงเท่านี้ก็เดี๋ยวพร้อมปักแล้วค่ะ ส่วนแรกเราจะมาปักน้องหมากันนะคะ เราจะใช้เทคนิค satin stitch หรือการปักทึบ เราเอาปากกาหมึกล่องหนนะคะ มาวาดเป็นเส้นทะแยงที่ขนานกันตลอดทั้งลำตัวน้องเลยนะคะ เส้นนี้จะเป็นเส้นร่างเวลาเราปัก satin stitch นะคะ เราจะปักให้ขนานกับเส้นร่างเหล่านี้ค่ะ ลายนี้ค่อนข้างละเอียดนะคะ เราเลยใช้เป็นเข็มเล็กคละขนาด แล้วก็ไหมใช้เส้นย่อยสองเส้นย่อยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการปักนะคะ โดยปักทับเส้นร่างที่เราใช้ปากกาหมึกล่องหนวาดเป็นเส้นทะแยงไว้ตอนต้นนะคะ เราจะเริ่มจากซ้ายสุดล่างสุดของรูปทรงก่อนนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ปักขึ้นแล้วก็ปักลง ต่อมาก็เถิบมาที่เส้นร่างนะคะ แล้วก็คือปักขึ้นแล้วก็ปักลงเหมือนกัน ปักทับเส้นร่างนี้นะคะ ไปจนสุดจนถึงเส้นร่างสุดท้ายเลยค่ะ พอถึงเส้นร่างสุดท้ายนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะปักย้อนกลับแต่เป็นการปักทึบนะคะ ก็คือปักเส้นที่เป็นองศาเดิมที่มันขนานกับเส้นร่างนะคะ แต่ว่าให้เส้นทุกเส้นนะคะ มันเรียงต่อกันนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนบริเวณหน้านะคะ มันจะมีหู เราก็คือเว้นหูไว้ แล้วก็ตรงไหนที่มันยังเป็นช่องว่าง เดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับมาปักทีหลังค่ะ ที่เหลือเราก็ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ แทงเข็มขึ้น แทงเข็มลงให้แม่นนะคะ แล้วก็ให้ไหมนะคะ มันเรียงตัวไปเรื่อยๆจนเต็มทั้งพื้นที่ค่ะ ส่วนหูของน้องนะคะ รวมทั้งน้องหมาอีกตัวนะคะ คือใช้ satin stitch อย่างนี้นะคะ ค่อยๆปักเหมือนกันค่ะ ต่อมาเป็นการแต่งส่วนจมูกและตาของน้องหมานะคะ เป็นงานละเอียดนิดนึง เราจะใช้เป็นไหมเส้นย่อยเส้นเดียวนะคะ ส่วนจมูกนะคะ ก็คือเราปักเป็นเส้นสั้นมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะปักสัก สองสาม เส้นเพื่อให้ดูลักษณะเหมือนคล้ายๆทรงกลมนะคะ ส่วนตานะคะ ก็คือปักเป็นเส้นสั้นๆเหมือนกันนะคะ ลักษณะคล้ายๆตัว วี จะได้เหมือนการหลับตาค่ะ พอน้องหมาเสร็จแล้วนะคะ เราจะกลับมาทำส่วนที่ง่ายกว่านะคะ นั่นคือการปักตัวอักษรคำว่า distance can't stop us นะคะ ตัวอักษรนั้นนะคะ เราจะใช้เป็นเทคนิคด้นถอยหลังนะคะ โดยใช้เป็นเข็มเล็กคละขนาดกับไหมเส้นย่อย ใช้สามเส้นย่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มปักจากตัว D ก่อนนะคะ ก็จะเริ่มจากตัวเส้นนี้ที่เป็นเส้นตรง วิธีการก็คือเราแทงเข็มล้ำไปข้างหน้านะคะ นิดนึงนะคะ หนึ่งช่อง stitch แบบนี้นะคะ พอแทงขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราแทงย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเส้นนะคะ คือปลายเส้น อันนี้จะได้เส้น stitch อันที่หนึ่งนะคะ เส้น stitch ต่อมานะคะ เราแทงล้ำไปข้างหน้าอีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็แทงย้อนกลับมาที่ปลายของเส้น stitch ที่แล้วนะคะ เพื่อให้มันเป็นเส้นสั้นๆต่อเนื่องกันนะคะ เราก็คือทำเป็นเส้นประแบบนี้นะคะ ตอนวนต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้งตัวอักษรค่ะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้งประโยคนะคะ ถ้าคำไหนใครอยากเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นก็ทำได้นะคะ ต่อมาส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ ส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วคือปลอกคอของน้องที่ผูกกันเป็นหัวใจนะคะ เราใช้เป็นเข็มปักมือเล่มใหญ่กับไหมทั้งเส้นจะได้เป็นเส้นหนาๆนะคะ ส่วนที่เป็นปลอกคอของน้องนะคะ เราก็คือปักข้ามนะคะ ปักขึ้นที่ฝั่งซ้ายสุดของคอ แล้วก็ข้ามมาฝั่งขวาเลยนะคะ มันจะลักษณะเหมือนแบบเป็นปลอกคอดูมีความสามมิตินะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เราเอานิ้วกดไหมข้างหลังไว้นะคะ แล้วก็ตัวเส้นปลอกคอเราจะปักเป็นเทคนิคด้นถอยหลังเหมือนที่ปักตัวอักษรเมื่อกี้เลยค่ะ พอปักปลอกคอครบทั้งเส้นนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ผลงาน Distance Can't Stop Us นะคะ ใช้เพียงแค่สองเทคนิคพื้นฐานเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ได้แล้วค่ะ ใครอยากปักตามกันนะคะ Wander Warehouse ขายเป็นชุดอุปกรณ์งานปักนะคะ แถมลายแถมฟรีอันนี้นะคะ ในช่วงวาเลนไทน์นี้เท่านั้นนะคะ นอกจากลายนี้นะคะ เรามีให้เลือกอีกตั้ง ห้า ลายนะคะ เมื่อซื้อชุดปัก M L X L จาก Wander Warehouse นะคะ สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี at Wander Warehouse หรือเราแปะอยู่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ก็ขอบพระคุณที่ติดตาม Wander Warehouse นะคะ ถ้าใครชอบงานปักนะคะ และงานฝีมือแบบอื่นๆนะคะ สามารถให้กำลังใจกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามพวกเราได้นะคะ ทั้งทางช่องทาง ไอ จี YouTube Facebook นะคะ Wander Warehouse นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามค่ะ
Wander Warehouse.